สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาเจอกันกับรายการลุงน้ำตาลพาทำอีกแล้วนะครับวันนี้มาดูนะครับเพื่อนๆวันนี้เป็นเจ้าตู้ซิงเกอร์เก็ตลิสนะครับรุ่นบอร์ดจอดิจิตอล เดี๋ยว วันนี้ลุงน้ำตาลจะมา แนะนำเพื่อนๆถึงการตั้งพวกค่าพวกเวลา ตั้งเวลาตั้งวันที่ตั้งอะไรพวกนี้ ให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับว่า จอค่อนข้างสะท้อนว่าจะตั้งยังไง นี่นะครับตู้น้ำมันซิงเกอร์ก็กดนี่เลยสี่เหลี่ยม 4-5 ครั้ง 5 ครั้ง แล้วก็1 2 3 4แล้วก็สี่เหลี่ยม มันก็จะให้เข้าเนี่ยพร้อมสำหรับโหมดพิเศษกดสี่เหลี่ยมเพื่อดูรายงานแต่เราจะไม่ดูรายงานนะครับเราจะไปกดปุ่ม ด้านหลังเพื่อตั้งเวลานะครับ ก็จะมีปุ่มอยู่ด้านหลังเราก็กด กดปุ่มด้านหลังแล้วก็ ทีเนี้ยเราก็มันจะมาเข้าพวกเมนูการตั้งค่าตั้งอะไรพวกเนี้ยเนี่ย ตั้งราคาขาย รายงานการขายอะไรพวกเนี้ย ตู้ซิงเกอร์เนี่ยเวลาเรากดจะกดเลื่อนเมนูเนี่ยเรากดเลข8นะครับมันจะเลื่อนลงกดเลข2มันจะเลื่อนขึ้น อันนี้เราจะตั้งราคาขายน้ำมันก่อนว่า ก็ให้กดสี่เหลี่ยมนะครับตั้งราคาขายน้ำมัน ราคา ตอนนี้ราคาอยู่ที่55เดี๋ยวต้องถามเจ้าของตู้ก่อนว่าเขาจะตั้งเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวไปถามเจ้าของตู้ก่อน ก็ ตู้นี้เป็นตู้น้ำมันเบนซินนะครับก็จะตั้งที่ 56.75 ก็ถ้าทิ้งไว้นานเขาจะกลับไปสู่เมนูหน้าจอปกตินะครับตู้ซิงเกอร์เนี่ย เขาจะกลับไปที่หน้าจอปกติก็เนี่ยมากดปุ่มหลัง แล้วทีนี้มันเราก็จะไปตั้งราคาขาย เนี่ย ราคาขายน้ำมัน เราก็ตั้งเลยตั้งราคาขายน้ำมันก็กดสี่เหลี่ยม แล้วก็กดราคาเข้าไปเลยนะครับ6 7 5นี่นะครับลูกค้าจะตั้ง แล้วก็ บันทึกกดสี่เหลี่ยมเพื่อบันทึกข้อมูลนะครับ แล้วลุงน้ำตาลก็จะมาดู รายงานการขายเราก็ไม่ต้องไปดูมันนะครับ ตั้งปิดเปิดไฟหน้าตู้ ตั้งปิดเปิดไฟหน้าตู้ก็เดี๋ยวลองเช็คดูว่า เวลาปิด เวลาเปิด 16 นาฬิกา ออกมาหน้านี้แล้วก็มาที่ ดูรหัสประจำตู้นะครับนี่ก็จะเป็นรหัสของตู้นี้นะครับเนี่ยถ้ากดสี่เหลี่ยมปุ๊บ มันจะเป็นรหัสของตู้นี้ นี่นะครับ ตู้นี้จะรหัสนี้เลย 455BD นะครับ กดออกกดดอกจันเนี่ยจะกดออกนะครับ แล้วทีนี้ลุงน้ำตาลก็จะมาดูตั้งค่าเวลาและวันที่นะครับก็กดสี่เหลี่ยมไป ตอนนี้มันเป็น 16:49 เวลานะครับ
เก้า
16:49:09 ตรงไหม
ใช่
ตรงก็ตรงอยู่
ตรงก็ตรงแล้ว
นาทีตรงอยู่ ก็เราก็ กดเลื่อนหรือเปล่า
กดบันทึกนะเมื่อกี้ พี่ก็ต้องใส่เวลาก่อน
16
6:50ไหม
50
0
09ทีนี้มันก็พอเราใส่ตั้งเวลาไปมันก็จะขึ้นมาลงมาเป็นวันที่นะครับ วันที่ก็วันนี้วันที่อะไร
27นั่นแหละถูกแล้ว
27วันที่27เดือน9 24นะครับก็เวลาตรงอยู่แล้ว
ก็ใส่เหมือนเดิมอ่ะ27
ก็เราก็ใส่เลขเดิมไปเลย27 09
24
24นี่นะครับ แล้วกรุณากดบันทึกสี่เหลี่ยมบันทึกข้อมูลนะครับ ก็กดสี่เหลี่ยมเพื่อบันทึกข้อมูลเวลาวันที่โหมดดูดน้ำมัน เมนูที่6จะเป็นโหมดดูดน้ำมันเราก็ ไม่ต้องนะครับอันนี้เป็นเมนูไล่ลมนะครับไล่อากาศ เราก็กดเลื่อนผ่านไปเลย การขายขั้นต่ำ ขายขั้นต่ำ ขั้นต่ำที่20นะครับเราก็กด20เลย20แล้วก็กดบันทึกนะครับสี่เหลี่ยมบันทึก แล้วก็มาที่อะไรการแสดงผลการขายก็มันมีอยู่แล้วเราไม่ต้องไปยุ่งมันนะครับ ว่าเมนูที่9เปลี่ยนรหัสเข้าระบบไม่ต้องไปยุ่งมันนะครับ เมนูที่10ลบรายงานก็ไม่ต้องไปยุ่งมันนะครับเราไม่ต้องไปยุ่งอะไรมัน เมนู11นี่คือออกจากระบบเรากดสี่เหลี่ยมเลยเพื่อออกจากระบบนะครับ ทีเนี้ยมันก็จะมาหน้าจอปกติละ ข้อดีของตู้น้ำมันตู้นี้ก็คือ ข้อดีของตู้น้ำมันรุ่นนี้นะครับเขาจะมีการแสดงจำนวนลิตรอัตโนมัตินะครับเราไม่ต้องไปตั้งค่าเหมือนรุ่นเก่านะครับรุ่นเก่าเวลาเราเติมน้ำมันเข้าไปเพิ่มเนี่ย เราก็ต้องไปกดตั้งจำนวนน้ำมันแต่รุ่นนี้เขาจะมี เกวัดอัตโนมัติอยู่ด้านในถังนะครับซึ่ง มันก็จะวัดอัตโนมัติให้เรา เราไม่ต้องไปทำอะไร ก็ ส่วนในเรื่องปุ่มกดเนี่ย มันก็จะอยู่ด้านหลังนะครับ ตอนนี้เวลาวันที่อะไรทุกอย่างเนี่ยมันตรงหมดละ ลุงน้ำตาลก็จะไม่ได้ทำอะไรละ แล้วก็เดี๋ยวจะปิด เพื่อปิด ตู้นี้ก็ดีนะมีที่ค้ำเขาจะมีที่ค้ำให้นะครับเราก็โยกไปแล้วก็ปิด และเดี๋ยวให้เจ้าของเขามาล็อกเอง ก็ วันนี้เนี่ยลุงน้ำตาลก็มา ทำ คลิป สอนการตั้งค่าตั้งราคาขายตั้งเวลาตั้งวันที่ตั้งค่าของตู้เจ้าตู้น้ำมันซิงเกอร์เก็ตลิส รุ่นจอดิจิตอลนะครับ ก็ เพื่อเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับใครที่มีตู้น้ำมัน รุ่นนี้แล้ว อาจจะซื้อต่อมามือสองหรืออะไรอย่างเงี้ยบางทีก็ไม่รู้ข้อมูลในการตั้งค่า ตั้งราคาขายตั้งอะไรพวกเนี้ยก็ เพื่อมีประโยชน์นะครับมีประโยชน์กับเพื่อนๆในการที่จะ ตั้งราคาตั้งเวลาตั้งวันที่เพราะบางทีอ่ะนานๆไปมันอาจจะ error หรืออาจจะเพี้ยนได้นะครับเราก็หมั่นสัก 2-3 เดือนก็ได้เช็คสักครั้งหนึ่งว่าเวลาวันที่อะไรพวกนี้มันตรงหรือเปล่า ถ้ามันตรง เราก็ ไม่ต้องไปทำอะไรมันแต่ถ้าไม่ตรงเราก็ตั้งใหม่ตามคลิปที่ลุงน้ำตาลได้ลงไว้นะครับ ก็ สำหรับ EP นี้นี่เดี๋ยวลุงน้ำตาลก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้ก็เริ่มเย็นละเนี่ยฝนฟ้าก็เริ่มมาละ ก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ EP หน้านะครับ ว่าลุงน้ำตาลจะไปทำอะไรที่ไหนยังไงก็ เจอกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ